สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ ก็คลิปนี้นะคะเมย์จะมาทำ EMPTIES นะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้จนหมดนะคะ เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็น EMPTIES ในคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วนะ ก็ถือว่าเอาไอเทมที่เมย์ใช้จนหมดเนี่ยมาโละแล้วก็มาให้ดูกันเลยว่าอะไรที่เมย์ใช้หมดแล้วบ้างบางอันนี่จะเป็นอันที่ใกล้จะหมดแล้วด้วยนะคะ ก็ถือว่ารวบยอดมาอยู่ในคลิปนี้เลยเนาะเนื่องจากว่าไอเทมเยอะมากนะคะ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะจ๊ะ เริ่มด้วยตัวแรกนะคะ นี้เป็นไอเทมที่ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ก็คือนี่เลย Biore นะคะ ตัวนี้เป็น Perfect Cleansing Water นะคะ สูตร Oil Clear สำหรับตัว Biore Cleansing Water เนี่ยเมย์เคยรีวิวไว้ในบล็อกแล้วนะคะ อันนั้นจะเป็นสูตรแรกที่เขาออกมา ซึ่งมันจะเป็น packaging สีชมพูหมดเลยนะคะ อันนั้นก็จะเน้นเรื่องของการทำความสะอาดที่ให้ความชุ่มชื้นเวลาเช็ดแล้วเนี่ยจะไม่รู้สึกแห้งตึงแล้วก็จะรู้สึกเหมือนมีอะไรเคลือบๆผิวสำหรับผิวแห้งอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ ที่เพิ่งออกมาไม่นานสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือมันจะสามารถช่วยทำความสะอาดสำหรับคนที่ผิวมันค่อนข้างมาก แล้วก็พวกไขมันต่างๆอะไรอย่างเงี้ยบนผิวได้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งถามว่าส่วนตัวเมย์ใช้แล้วเป็นไงเมย์รู้สึกว่ามันเรียกว่าไงอะเบากว่ารุ่นที่แล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าทำให้แห้งตึงอะไรนะคะ ซึ่งส่วนตัวแล้วก็โอเคใช้และ happy คือถ้าเป็นรุ่นที่แล้วเนี่ยมันจะมีความรู้สึกมีอะไรเคลือบๆผิวไว้ ซึ่งถ้าคนผิวแห้งมากๆ อาจจะรู้สึกสบายผิวกับ feeling นั้นมากกว่า ส่วนคนผิวมันหรืออย่างเมย์เป็นคนผิวผสมอะไรเงี้ยใช้ได้ทั้งสองตัว แต่ถ้าผิวมันมากๆ ก็ตัวนี้ก็จะให้ความรู้สึกที่สบายผิวมากกว่านะคะ ถามว่าทำความสะอาดดีไหมทำงานได้ดีมากนะคะ แล้วก็ไซส์ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป ถ้าพกพาหรือเอาไปเดินทางก็ถือว่าโอเค ส่วนตัวเมย์ชอบ cleansing เขาอยู่แล้วนะ ตัวนี้ก็ถือว่า happy นะคะ อีกหนึ่งตัว cleansing water นะคะก็คือนี่เลย Garnier นะคะเป็น Micellar Cleansing Water นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เมย์เพิ่งรีวิวไปเหมือนกันนะคะสำหรับอันนี้นี่ถือว่ามาวินมากๆในปีที่ผ่านมา ข้อดีของมันก็คือว่า 1 ราคามันถูก 2 คือมันให้มาในปริมาณที่เยอะมาก และทำความสะอาดผิวหน้าได้ค่อนข้างดีนะ อันนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งตัวที่มาวินในช่วงปีที่ผ่านมานะคะจะเห็นหลายๆคนว่า blogger ทุกคนนี่ก็มีความกรีดร้องนะนางถูกมากจริงๆแบบ 200 ต้นๆนะในไซส์แบบใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งคุ้มค่ามากนะคะ ต่อมาสกินแคร์นะคะ ตัวนี้เป็นชาสวองนะคะ Propolis Sparkle Ampoule นะคะ ตัวนี้เป็นสกินแคร์เขาเรียกอะไรเป็นเหมือนตัวเตรียมผิวสำหรับการบำรุงผิวในขั้นตอนต่อไปนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นแบรนด์ของเกาหลีนะ เมย์เคยรีวิวเต็มๆไว้ใน YouTube แล้วนะคะ เดี๋ยวเมย์จะขึ้นลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะคะ ตัวนี้คุณสมบัติหลักๆของมันก็คือจะมี Propolis นะคะ หรือว่าเป็นสารสกัดจากรังผึ้งซึ่งมันจะมีคุณสมบัติในการช่วยฆ่าเชื้อ แล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวอะไรอย่างเงี้ยนะเขาบอกว่าสามารถเอาไปผสมกับสกินแคร์อื่นๆได้นะ ส่วนตัวถามว่าเมย์รู้สึกยังไง เมย์รู้สึกว่าเหมาะสำหรับคนที่ผิว มีปัญหาแพ้ง่ายมากๆอ่ะคือด้วยตัวส่วนผสมด้วยอะไรอ่ะคือมันไม่ได้ซับซ้อนมากนะคะเป็นสกินแคร์ที่ใช้ง่ายบางเบาซึมเข้าผิวไปเลยแบบไม่รู้สึกเลยว่ามีการทานางเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือสำหรับใครที่ต้องการการบำรุงเพิ่มเติมนะคะก็สามารถทำได้แต่ถามว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นแบบ must have ไหมก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะเป็น option มากกว่าสำหรับใครที่ผิวแพ้ง่ายตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่น่าสนใจอันไหนที่เมย์บอกว่ามีรีวิวในบล็อกได้สามารถไปดูรีวิวเต็มๆได้นะคะเพราะว่าอันนี้จะเป็นการ recap สรุปสั้นๆนิดนึงนะกันแดดนะคะตัวนี้เป็นDRGL นะคะตัวนี้เป็น Sun Protection Mist นะคะสำหรับHair Face and Body SPF 29 PA บวกบวกนะคะสำหรับตัวนี้เคยเป็น favorite ของเมย์ในเดือนที่ผ่านๆมานะสำหรับDRGL เนี่ยเขาเป็นแบรนด์เวชสำอางจากสิงคโปร์นะคะตัวนี้ที่เมย์ชอบเพราะว่ามันเป็นสเปรย์กันแดดที่ให้ความรู้สึกเหมือน mist คือมันจะเป็นเหมือนน้ำฉีดพ่นออกมาเลยสำหรับการลงสกินแคร์ตอนเช้าที่วันไหนเมย์ขี้เกียจเมย์ก็จะใช้ตัวนี้ในการพ่นจริงมันจะใกล้หมดแล้วแหละไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเนี่ยแต่ละอองมันจะไม่ได้ละเอียดมากนะเวลาฉีดเสร็จมันก็จะมีความเป็นแบบน้ำๆอย่างนี้ก็ต้องถูนิดนึงนะคะเพื่อให้ซึมเข้าผิวไปส่วนตัวเมย์รู้สึกชอบ feeling ความเย็นเหมือนน้ำของมันทำให้รู้สึกสดชื่นแล้วก็สบายมากขึ้นในตอนเช้านะแต่ถามว่าเติมระหว่างวันอาจจะมีความแฉะนิดนึงนะเพราะว่าสเปรย์มันไม่ได้แบบฟุ้งละเอียดจนหายไปขนาดนั้นนะคะแต่โดยรวมใช้แล้วก็รู้สึกว่า happy มากราคาอาจจะสูงนิดนึงแต่ถ้าใครมีปัญหาว่าผิวแพ้ง่ายหรือว่าอยากใช้เป็นแบบพวกแบรนด์เวชสำอางนะคะตัวนี้ก็เป็น choice หนึ่งที่น่าสนใจเข้าไทยแล้วอันนี้เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะเป็น Sulwhasoo First Care Activating Serum นะคะตัวนี้เป็นตัวที่เราพูดถึงกันบ่อยมากเพราะว่าเป็นสกินแคร์ตัวหลักที่เมย์ใช้เป็นประจำนะคะซึ่งมีคุณสมบัติในการเตรียมผิวก่อนที่จะลงในสกินแคร์ขั้นต่อไปแล้วก็ตัวนี้ส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าเมย์ใช้แล้วหนึ่งคือติดกลิ่นของมันที่มันให้ feeling ที่หอมแล้วก็ผ่อนคลายแล้วก็สองคือเนื้อสัมผัสมันให้ความชุ่มชื้นได้นิดหน่อยแต่ยังดูบางเบาอยู่นะคะ3คือส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าพอเวลาเมย์ใช้ตัวนี้แล้วผิวเมย์ค่อนข้างแข็งแรงขึ้นเป็นตัวแบบเป็นตัวสตาร์ทที่ดีในบรรดาสกินแคร์ของเมย์ที่แบบรู้สึกว่าขาดไม่ได้นะคะตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่ใช้ประจำแล้วหมดมาหลายขวดแล้วนะคะถ้าใครดู EMPTIES บ่อยๆก็จะเจอนางทุกรอบเลย ต่อมา อันนี้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นขาประจำนะคะก็คือนี่เลย Biotherm นะคะ Life Plankton Essence นะคะตัวนี้เป็นรุ่น Charity Edition นะคะออกมาในช่วงปีที่แล้วหรือเปล่าเมย์ไม่แน่ใจนะคะเป็นแบบช่วงคริสต์มาสนะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เมย์ใช้ประจำเหมือนกันนะคะเพราะว่าหลักๆคือมันเป็นตัวที่ step ต่อมาหลังจากที่เมย์ลง Sulwhasoo First Care เมย์ก็จะใช้ตัว Essence ตัวนี้เพราะว่ามันเป็น Essence ที่มีความหนึบมีความแบบให้ความชุ่มชื้นมากกว่าตัวซาวาซูนิดนึงนะคะมันก็จะเป็นการไล่ step กันขึ้นมาแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่ามันช่วย ช่วยทำปลอบประโลมผิวอย่างช่วงไหนที่ผิวลวกอักเสบหรือมีรอยสิวมีอะไรแล้วมุดมาร์กทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยบรรเทาได้นะคะ หลักๆที่ชอบก็คือเรื่องของความชุ่มชื้นของมันแล้วก็การช่วยปลอบประโลมผิวนะซึ่งอันนี้ก็ใช้ต่อเนื่องมาจนขวดนี้จะหมดแล้วนะคะ ไม่นับขวดแล้วอีกเหมือนกันนะคะ ใครอยู่ใน Empties เป็นประจำเหมือนกันเลย อีกหนึ่งสิ่งที่ใช้หมดบ่อยๆ ตลอดเวลาเหมือนกันนะคะ ก็คือ mineral water หรือว่าพวกสเปรย์น้ำแร่นะคะ อันนี้เป็นของ Fresh Drop นะคะ ตัวนี้เป็น Pure Mineral Spray จะมีขายอยู่ที่ Eve and Boy นะคะสำหรับตัวนี้มันจะเป็นตัวสเปรย์น้ำแร่ที่มีส่วนผสมของสารสกัดจาก มะเขือเทศนะคะ ซึ่งมันก็จะมีคุณสมบัติในการช่วยบำรุงผิวด้วย ส่วนตัวเมย์มีไซส์เล็กไว้ใช้เพียบเลยนะคะ ซึ่งเมย์ว่ามันสะดวกดีรู้สึกว่าสเปรย์มันค่อนข้างดีก็คือว่าให้ละอองที่ละเอียดแต่ไม่ได้ละเอียดมากนะ แล้วก็คือกำลังดีอ่ะไม่ได้เยอะจนเกินไป จุดเด่นของมันคือ packaging ที่เล็กมากไซส์อันนี้นะมันจะมีหลายไซส์แล้วเดี๋ยวนี้แต่ว่าตัวไซส์เนี้ยเมย์รู้สึกว่ามันพกพาง่ายและพกพาสะดวกน้ำหนักไม่เยอะด้วยนะคะ ก็เลยเป็นตัวที่ตอนนี้ใช้พกบ่อยๆ หรือว่าเอาไว้ในรถขวดหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะคะ มาถึงขั้นตอนของมาสนะคะสำหรับมาสเนี่ยจริงๆเป็นไอเทมที่เมย์ใช้หมดแบบทุกเดือนความจริงถ้าเอามารีวิวให้หมดใน Empties เนี่ยจะเยอะมากนะ แต่ว่าอันนี้ถือว่าเอาสรุปคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะคะ เพราะว่าเก็บไม่ไหวมันมีหลายรุ่นมากนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Vichy นะคะ ตัวนี้ Ideal White Sleeping Mask นะคะ อันนี้เคยรีวิวใน YouTube แล้วเหมือนกันนะคะ เมย์ชอบผลลัพธ์ในเรื่องของ whitening ของมัน เพราะว่ามันช่วยลดเลือนพวกรอยสิวอะไรที่เมย์เคยมีอ่ะได้ค่อนข้างดีจริงๆนะคะ ผลลัพธ์มันเห็นค่อนข้างชัดเจน ส่วนเรื่องของความชุ่มชื้นก็ได้ประมาณนึงแต่ไม่ได้เยอะมากหลักๆ คือมันเป็นเขาเรียกอะไรสกินแคร์ที่ตอบโจทย์รูปแบบการใช้งานของเมย์เพราะว่าปกติเมย์จะไม่ค่อยได้ใช้ whitening จะใช้พวกอะไรที่เป็นเรื่องของการประโลมผิวดูผิวดูแลผิวองค์รวมมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้น แต่ตัวนี้มันเป็นตัว whitening ที่เสริมเข้ามาในส่วนของการให้ความชุ่มชื้นด้วย ซึ่งส่วนตัวเมย์เลยรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่ work มากแล้วก็โอเคมาก น้ำหอมกับตัวแอลกอฮอล์กลิ่นอาจจะค่อนข้างแรงนิดนึงนะ แต่ว่าส่วนตัวพอเมย์ใช้ไปนานๆเมย์ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ โอเคแล้วก็ชอบมากเลยมาสตัวที่2นะคะนี้ใช้มาหลายปีแล้วนะคะ ถ้าใครติดตามกันบ่อยๆ ก็จะเห็นตั้งแต่ก่อนเข้าไทยเลยนะคะ ก็คือลุลุลุนนะคะ หรือว่าลุลุลุนของเมย์เป็นคนที่พยายามที่จะออกเสียงไม่เหมือนชาวบ้านตลอดไม่เข้าใจเพราะอะไรนะคะสำหรับลุลุลุนเนี่ยจะเป็นมาสของญี่ปุ่นที่มีหลายสูตรมาก แต่ก่อนมันจะมีไม่กี่สูตร แต่ตอนนี้คือแบบขายดีที่นู่นมากก็จะออกมาหลายสูตรมากเลยนะคะ ซึ่งมันเป็นมาสที่เมย์ใช้เป็นแบบมาส daily mask อะคือเป็นมาสที่ใช้ได้ทุกวัน มันไม่ได้แบบแผ่นชีตมันจะบางนิดนึงนะคะ อาจจะย้วยๆหน่อย อาจจะไม่ค่อยแบบถ้าเทียบกับคุณภาพกับแบรนด์อื่น อาจจะดูมีความแบบยุ่ยๆนิดนึง แต่ว่ามันเป็น essence mask ที่สามารถมาร์กได้ทุกวันจริงๆ คือมันไม่หนักจนเกินไป แล้วก็หยิบใช้ง่ายค่อนข้างสะดวกนะคะ ซองหนึ่งอะที่เมย์เคยใช้ใหญ่ใหญ่ๆอะคือมันมีเป็นแพ็คแบบเกือบ100อันก็มีนะคะ แต่อันนี้จะเป็นที่ขายในเมืองไทยก็จะมีประมาณ 7 แผ่น ใช้ได้ 1 อาทิตย์อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งส่วนตัวเมย์ก็ยังรู้สึกว่าถึงแผ่นชีตมันจะบางไปนิดนึง แต่ว่าส่วนตัวเมย์ว่ามันเป็นมาร์คที่ใช้ง่ายใช้ได้ทุกวันจริงๆนะ ก็ ชอบนะคะ ต่อมาอันนี้ก็เป็นลุลุลุนอุ้ยกระจุย อันนี้ก็เป็นลุลุลุนอีกอันนึงนะคะ เมื่อกี้น่าจะเป็นสูตรสีชมพูนี่เมย์ไม่แน่ใจคือมันอ่านไม่ออกแต่ว่าน่าจะเป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื้นนะสำหรับสีชมพู ส่วนของอันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ ก็เป็นตัว Refine and Tightening นะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตรที่ชะลอริ้วรอย แล้วก็ช่วยกระชับผิวนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งเข้าไทยนะคะ หมดแล้วเหมือนกันนะคะ แผ่น sheet mask ตัวนี้จะหนากว่ารุ่นปกตินิดนึงนะคะคุณภาพมันจะเป็นแผ่น sheet mask ที่ดีกว่านิดนึง ก็เลยส่วนตัวรู้สึกว่าชอบตัวนี้มากกว่านะคะ ถามว่าเรื่องของการกระชับผิวอะไรอย่างเงี้ยยังมองไม่เห็นมากนัก แต่ว่าถ้าได้ก็ดีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นมาสก์จากลุลุนนะคะสองตัวที่เมย์ใช้หมดเกลี้ยงความจริงใช้หมดไปมากกว่า2ซองอีกนะ แต่ว่าเอามาให้ดูกันแค่นี้ก่อนนะเก็บไม่ไหว อันนี้เป็นมาสก์อีกหนึ่งตัวที่เคยเอามารีวิวให้ดูกันในช่วงที่ปีที่ผ่านมานะคะ ก็คือซานะอเมริกาฮอนโพนะคะ ตัวนี้เป็น Moist Sheet Mask นะคะ ก็มาเป็นลักษณะ packaging แบบนี้ซึ่งจริงๆ ข้างในหมดไปนานมากแล้วแหละนะคะ ก็เป็นมาสก์ที่สามารถใช้ได้ทุกวันเหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้คุณสมบัติหลักๆของเขาเขาก็จะมีส่วนผสมของเต้าหู้อะพูดง่ายๆก็คือแบบว่าสารสกัดจากเต้าหู้ ซึ่งมันจะช่วยในการดูแลผิวสำหรับแบรนด์นี้นะคะ ลองไปดูรีวิวเต็มๆได้ในคลิปที่เมย์เคยเอาลงไว้ดีกว่าเนอะแผ่น sheet mask มันจะหนากว่าของลุลุลุนนะคะ แต่ว่ามันจะมีไซส์ที่เล็กกว่าหน่อยอย่างลุลุลุนเนี่ยมันจะ เรียกว่าไงยืดหยุ่นมากกว่าบางและยืดหยุ่นมากกว่า แต่ตัวนี้จะเป็นตัวที่หนาแล้วก็กระชับผิว แต่ว่าไซส์เล็กกว่านิดหน่อยนะคะ ซึ่งส่วนตัวเมย์รู้สึกว่า essence ของมันก็จะเบากว่าตัวของลุลุลุนเหมือนกันนะ ก็คือสามารถใช้ได้ทุกวันเหมือนกัน แต่ตัวนี้คุณสมบัติหลักของเขาคือใช้มาสก์แค่แป๊บเดียวคือไม่เกิน 5 นาทีประมาณ 5 นาทีนะคะ ซึ่งแน่นอนว่า essence มันน้อยกว่า เพราะว่ามันใช้ในเวลาสั้นกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นมาสก์ที่เมย์ไว้ใช้ก่อนแต่งหน้า เพราะว่ามันไวดีนะคะ แล้วก็สะดวกดีให้ความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้แล้วก็happy ใช้จนหมดเลย Pure Smile นะคะ ก็สำหรับ Pure Smile เนี่ยมันจะเป็นมาสก์ที่ดังมากในญี่ปุ่น ถ้าใครเคยไป drugstore ที่ญี่ปุ่นจะเห็น Pure Smile หลายแบบมากนางมีหลายแบบมากหลายแบบจนน่ากลัวเลือกไม่ถูกนะ อันนี้เมย์ใช้หมดไปหลายซองมากๆแล้วจริงๆนะ คือถ้าใครไปดูใน IG #BucciimeMask นะคะ จะเห็นเลยว่ามี Pure Smile เยอะมาก เพราะว่ามันเป็น art mask คือแต่มันจะมีหลายรุ่นอย่างที่เมย์บอกไป ซึ่งแต่ละรุ่นมันก็จะมีลายไม่เหมือนกัน มันจะเป็นแบบลาย อันนี้จะเป็นลาย traditional ของญี่ปุ่นนิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร แต่ว่ามันเป็นอันนี้จะเป็นลายแบบดั้งเดิม มีลายการ์ตูน ลายสัตว์หมาแมวอะไรอย่างเงี้ยหมีอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็สนุกดีสำหรับเมย์แล้วก็แผ่น sheet mask คุณภาพค่อนข้างดีหนา สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคือตัวนี้ให้ความชุ่มชื้นได้แบบเต็มขั้นมากๆ เต็มขั้น ถ้าเทียบเลเวลกันตัวนี้เป็นแบบ daily basic ใช่ปะตัวนี้อ่ะขึ้นมานิดนึงนะคะ ให้ความชุ่มชื้นแต่ว่าไม่ได้แบบหนักมาก ตัวนี้จะให้ความชุ่มชื้นสุดๆนะคะ ก็เป็นตัวที่แบบ moist มากสำหรับตอนกลางคืนวันไหนที่รู้สึกกับผิวแห้งมาก ตัวนี้เอาอยู่ หน้าตามาสก์แต่ละรุ่นเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งมันเป็นเขาเรียกอะไรสีสันในการมาสก์หน้า ถ้าใครชอบมาสก์หน้า รุ่นนี้อันเนี้ย Pure Smile อันเนี้ยก็เป็นตัวที่น่าสนใจสนุกดีนะคะ แล้วก็มีให้เลือกเยอะมากเลย ตัวนี้เป็น 3 นะคะ ตัวนี้เป็น Scrub and Hair Reinforcing นะคะ ตัวนี้จะเป็น Conditioner สำหรับ 3 Reinforcing เนี่ยนะคะ เมย์มีตัวที่เป็นแชมพูด้วยจะเป็น favorite ของเมย์ในเดือนที่ผ่านมานะตัวนี้จะเป็นส่วนของ Conditioner ที่เมย์ก็ใกล้จะใช้จนหมดแล้วนะ ตัวของเขามันจะมีส่วนผสมของ oil ค่อนข้างเยอะ เนื้อจะหนักและข้นกว่า Conditioner ปกตินิดนึง ส่วนตัวเมย์ชอบที่เมย์ชอบคือเมย์ชอบกลิ่นของมันที่เป็นแบบกลิ่นแบบลาเวนเดอร์กลิ่นแบบเหมือนเป็นกลิ่น aromatherapy นะคะ มันจะให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างผ่อนคลาย เนื้อจะข้นนิดนึง ซึ่งมันช่วยในการแบบช่วยเขาเรียกว่าไงอะทำให้ผมลื่นขึ้นนุ่มขึ้นได้ค่อนข้างโอเคนะคะ เมย์จะชอบแชมพูของเขามากกว่านะคะ เพราะกลิ่นมันหอมกว่า แล้วก็ให้ความรู้สึกที่เบากว่า แต่ถามว่าตัวนี้ใช้แล้วโอเคไหมก็โอเคมากเลย อันนี้เมย์อ่านชื่อแบรนด์ไม่ออกนะต้องขอโทษด้วย ตัวนี้เป็น Nail Polish Remover นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็น sponge ข้างในแล้วก็มีน้ำยาล้างเล็บอยู่ข้างใน มันจะเป็นกลิ่นมะลินะคะ เมย์ใช้จนแห้งแล้วแหละ แต่ว่ามันแห้งไวพอสมควร คือใช้ได้ไม่นานนะแต่มันแห้งหมดแล้ว ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแห้งไวขนาดนี้ แล้วก็กลิ่นเป็นกลิ่นมะลินะคะ ซึ่งส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าตัวนี้ยังไม่ค่อย happy เท่าไหร่ เพราะว่าหนึ่งฟองน้ำข้างในมันค่อนข้างแน่น เวลาเช็ดอะไรอย่างเงี้ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึง แล้วก็กลิ่นมะลิเป็นกลิ่นที่เมย์ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่ใช้แล้วแบบหมดไปแบบงงๆนะ นอกจากนี้ก็จะมีอายไลเนอร์นะคะนี้เห็นกันบ่อยนะคะ Maybelline Ever Sharp Liner นะคะ สีน้ำตาลอันนี้เป็นเวอร์ชั่นของญี่ปุ่น ซึ่งมันเหลาตัวเองได้ตรงนี้ มันสามารถเหลาตัวเองได้ ก็เลยเป็นอันที่เมย์ใช้ค่อนข้างบ่อย แล้วก็มันเป็นสีน้ำตาลที่เป็นธรรมชาติดีนะคะ แล้วก็ไม่แพนด้านะคะ อีกอันนึง อันนี้เป็น Fairy Drops นะคะ ตัวนี้เป็น Starry Eye ตัวนี้จะเป็นสีออกอมแบบ กรมท่านิดนึงมีshimmer เล็กๆนะคะ ตัวนี้อาจจะรู้สึกว่าแห้งนิดนึง แต่ว่ามันเป็นตัวที่ติดทนมากและใช้ดีมากสีสวยมากนะคะ ก็เป็นอายไลเนอร์2ตัวที่เมย์ใช้บ่อยๆ ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะ นอกจากนี้ก็มีเธอ Eyebrow Tattoo นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เมย์ใช้ได้ครั้งสองครั้งเองอะแต่ว่ามันแห้งหมดแล้วนะคะ ก็เป็นที่เขียนคิ้วแบบเจล หรือว่าเป็นแบบครีมที่มันจะติดทนนานมากกว่าตัวดินสอเขียนคิ้วปกตินะคะ ส่วนตัวเมย์เมย์รู้สึกว่าตัวนี้แห้งไวไปนิดนึง สีนี้เป็นสีที่โอเคนะ สีเบอร์3หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะอ๋อสีเบอร์2 medium brown นะคะ แต่ตัวนี้เป็นสีที่โอเค แต่ว่ามันแห้งไวมากไปนิดนึงนะคะ มันก็เลยใช้ไปได้ไม่กี่ครั้งก็หมดแล้วนะคะ ต่อมานี้เป็นน้ำตาเทียมนะคะ ที่เมย์ใช้จนหมดหน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้เมย์อ่านชื่อไม่ออกเดี๋ยวเมย์ใส่ไว้ให้ถ้าเมย์เจอชื่อนะคะ มันจะเป็นน้ำตาเทียมของญี่ปุ่นที่แบบเย็นมาก เย็นสุดขั้วหัวใจสบายตามากๆนะคะสำหรับใครไปญี่ปุ่นเนี่ยน้ำตาเทียมเป็นอีกหนึ่ง item ที่ต้องซื้อนะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เมย์ใช้ประจำนะคะ มันเป็นความเย็นแบบขั้น maximum สูงสุดนะคะ ก็เป็นตัวที่ใช้จนหมดแล้ว ต่อมาสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็น Nature Republic นะคะ Bamboo Charcoal Nose and T-Zone นะคะ ก็เป็นตัวที่ช่วยลอกสิวเสี้ยนนะคะ เมย์เคยโพสต์ใน IG ไปสำหรับตัวนี้มีความเป็น favorite ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาด้วยคือใช้มาตลอดนะคะ ก็คือมันเป็นมาสก์ที่แบบทาลงไปบนจมูก แล้วพอลอกออกอะสิวเสี้ยนมันจะออกแบบ มันออกดีมาก มันออกดีมาก มันออกมาหมดเลยสะใจมากนะคะ ซึ่งเป็นตัวที่เมย์ใช้ประจำแล้วหมดไป1เซตแล้วจริงมันจะมีตัวที่เป็นเหมือนโทนเนอร์ให้มาสก์ที่จมูกก่อน แล้วก็ค่อยลงตัวเนี้ยด้วยนะ แต่ว่านั้นเมย์ไม่แน่ใจว่าเอาไปไว้ตรงไหน แต่ว่ามันหมดไปก่อนแล้วนะคะ ก็เป็นแบบเซตที่ happy มากสำหรับใครที่หาพวกที่ลอกสิวเซียนอะ work มากจริงๆ อันนี้มีขายในไทยแล้วนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะสำหรับ EMPTIES นะคะในช่วงหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมาเก็บสะสมของเก่า <laughs> เก็บสะสมไอเทม packaging ว่างเปล่ากันมานานนะคะ ก็ถือว่าเอามาอัปเดตกันนะคะสำหรับใครที่อยากดูว่ามีไอเทมอันไหนที่น่าสนใจและเมย์ใช้จนหมดและเมย์ feedback เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครอยากดูรีวิว how to อะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกเมย์ไว้ได้ด้านล่างเช่นเคยนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆโดยการ subscribe นะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย